นายกรัฐมนตรีค่ะเชิญชวนประชาชนร่วมถวายกำลังใจในหลวงพระราชินีให้หายประชวรโดยเร็วพร้อมร่วมตั้งจิตอธิษฐานถวายพระพรพระองค์ภาขณะยังไม่งดจัดงานรื่นเริงในปีใหม่ขอเข้มโควิด -19 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะได้เชิญชวนประชาชนให้ร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดารวมถึงร่วมกันถวายกำลังใจให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีให้หายพระอาการประชวรโดยเร็วส่วนจะต้องขอความร่วมมืองดจัดงานรื่นเริงเลยหรือไม่นั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าขณะนี้ยังไม่มีการขอความร่วมมือส่วนที่มีเอกสารเผยแพร่ออกมานั้นเป็นแค่ในส่วนของศาลยุติธรรมซึ่งเป็นเรื่องภายในองค์กรทางนี้นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการพิจารณาของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนโดยบอกว่ารัฐบาลพยายามอย่างเต็มที่ตามศักยภาพที่มีอยู่ซึ่งวันนี้จะมีการใช้จ่ายงบประมาณมากพอสมควรในช่วงที่ผ่านมาในการดูแลหลายภาคส่วนดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลทำให้ในปีนี้จะทำให้ได้มากที่สุดส่วนกรณีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขรายงานสถานการณ์โควิด -19 ว่ามีการระบาดเพิ่มหรือมีมาตรการที่ต้องเฝ้าระวังเพิ่มเติมหรือไม่ซึ่งนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าก็เตือนมาตลอดตอนนี้เรายังคงต้องระมัดระวังรวมถึงเรื่องการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นวันนี้พยายามอย่างเต็มที่ที่จะประชาสัมพันธ์และเชิญชวนให้คนมาฉีดวัคซีนส่วนเรื่องการตรวจสอบหาสาเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางหลังจากญาติกำลังพลขอให้สอบสวนซึ่งนายกบอกว่ากำลังดำเนินการอยู่โดยต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบและช่วงบ่ายวันนี้พลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมจะลงพื้นที่ไปเยี่ยมในนามของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้เอามือทาบที่อกด้านซ้ายค่ะพร้อมบอกว่าด้วยความห่วงใยและชีวิตไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วก็ต้องหาสาเหตุและป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำขึ้นอีกสิ่งสำคัญที่คาดหวังคือให้ทุกคนยังมีชีวิตอยู่และปลอดภัยขณะที่ประเด็นทางการเมืองในวันนี้มีกรณีรายงานข่าวว่านายกรัฐมนตรีไปรับประทานอาหารร่วมกับ 40 สส ที่มีกระแสข่าวว่าจะย้ายไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติโดยนายกรัฐมนตรีหันกลับมากล่าวด้วยน้ำเสียงที่ดุดันย้อนถามผู้สื่อข่าวว่าไปเอาข่าวมาจากไหนผมไม่เคยไปทานข้าวอะไรกับใครทั้งนั้นชัยวุฒิยอมรับค่ะพลังประชารัฐจ่อประชุมใหญ่เลือกกรรมการบริหารชุดใหม่หลังจากมีคนลาออกจากพรรคส่วนสันติก็ปัดตอบอนาคตของมิ่งขวัญขณะที่อิทธิพลย้ำยังคงอยู่กับพลังประชารัฐต่อไป นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยเรื่องการขับเคลื่อนของพรรคพลังประชารัฐค่ะว่าหลังจากนี้ก็จะมีการจัดประชุมใหญ่เพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เนื่องจากว่ามีคนในพรรคย้ายออกค่ะขณะเดียวกันก็ต้องประชุมหารือเรื่องการทำงานภายในพรรคด้วย และก็ชี้แจงถึงกรณีที่แนะนำฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์กับนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเขามาช่วยทำงานที่กระทรวงและนายกรัฐมนตรียังไม่ได้ชวนเข้ามาทำงานทางการเมืองส่วนวันนี้นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐก็กล่าวถึงกรณีนายไพบูลย์นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐจะเสนอชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวก็จะส่งผลให้นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณอยู่กับพลังประชารัฐหรือไม่นายสันติก็บอกนะคะว่าตนก็ยังไม่รู้ยังไม่ได้คุยกันส่วนแนวโน้มจะเสนอชื่อพลเอกประวิตรเป็นแคนดิเดตนายกคนเดียวของพรรคเป็นไปได้หรือไม่นายสันติบอกว่าก็ต้องคุยกันในกรรมการบริหารพรรคค่ะ ส่วนนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมในฐานะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐก็ยืนยันว่าตอนนี้ยังคงอยู่กับพรรคพลังประชารัฐส่วนนายสนธยาคุณปลื้มพี่ชายจะย้ายไปสังกัดพรรคเพื่อไทยนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวที่ยังไม่ได้รับการยืนยันส่วนหลังปีใหม่จะมีความชัดเจนทางการเมืองว่าจะไปอยู่กับพลเอกประยุทธ์ที่พรรครวมไทยสร้างชาติหรือจะอยู่กับพลเอกประวิตรนายอิทธิพลก็บอกนะคะว่าก็เป็นไปตามที่หัวหน้าพรรคเคยพูดไว้ว่าให้สมาชิกแต่ละคนใช้วิจารณญาณในการพิจารณากันเอาเองโดยขณะนี้สถานการณ์การเมืองภายในพรรคยังเรียบร้อยดีค่ะมีการเลือกตัวแทนผู้สมัครมีสมาชิกใหม่สมาชิกเก่าก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรกันเป็นพิเศษเมื่อถามถึงกรณีการเสนอรายชื่อบุคคลเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐขณะนี้ทางหัวหน้าพรรคยังไม่มีการเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารส่วนแคนดิเดตนายกจะเป็นพลเอกประวิตรเพียงคนเดียวนายอิทธิพลก็บอกว่ามีสมาชิกหลายคนเสนอเพราะโดยหลักการแล้วหัวหน้าพรรคก็ต้องเป็นแคนดิเดตนายกอยู่แล้วและส่วนตัวก็ไม่ขัดข้องว่าจะมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีกี่คนก็ได้ส่วนฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะเฉลิมชัยยืนยันว่าตอนนี้พรรคเรียบร้อยดีแถวตรงมีวินัยลั่นใครมีอะไรเดี๋ยวจัดการเองบอกไม่รู้อนาคตจะเปลี่ยนหัวหน้าหรือไม่มองคนทิ้งพรรคแล้วทำลายต้องเคลียร์กันในสนามเลือกตั้งนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวถึงปัญหาสถานการณ์การเมืองภายในพรรคค่ะหลังมีกระแสข่าวเปลี่ยนหัวหน้าพรรคเกิดขึ้นโดยบอกว่าตอนนี้สงบเรียบร้อยทุกอย่างขอให้ฟังตนคนเดียวก็พอพร้อมยืนยันกระแสข่าวการเปลี่ยนหัวหน้าพรรคไม่ใช่เรื่องของการต่อรองเก้าอี้ประชาธิปัตย์แถวตรงมีวินัยส่วนจะดำเนินการกับคนปล่อยข่าวนี้ออกมาหรือไม่นายเฉลิมชัยก็บอกค่ะว่าตนไม่ทราบว่าใครปล่อยข่าวแต่วันนี้ตนคิดว่ามันจบไปแล้วและก็เดินไปข้างหน้ากันต่อ ส่วนศึกการเลือกตั้งครั้งหน้าผู้บริหารของพรรคประชาธิปัตย์ยังอยู่ครบทีมใช่หรือไม่ประเด็นนี้นายเฉลิมชัยทำท่าชี้เข้าหาตัวเองพร้อมบอกว่าคนนี้อยู่แน่ๆและพร้อมชนในสนามเลือกตั้งครั้งหน้าเมื่อถามย้ำว่าในอนาคตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จะเปลี่ยนตัวอีกหรือไม่นายเฉลิมชัยก็ย้อนถามสื่อค่ะว่าตนเองเคยบอกแล้วใช่ไหมเขาไม่ให้รู้อยู่2อย่างนั่นก็คือไม่ให้รู้ใจคนกับไม่ให้รู้อนาคตพร้อมปฏิเสธว่าคำพูดนี้ไม่ได้มีนัยยะอะไรถ้ามีอะไรเดี๋ยวตนจัดการเอง ทั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์จะมีเลือดไหลออกอีกหรือไม่นายเฉลิมชัยก็บอกว่าอย่าบอกว่าเป็นเลือดไหลออกเพราะรู้อยู่แล้วว่าใครจะไปบ้างถ้าออกไปแล้วไม่ทำลายพรรคก็ถือว่าเป็นมิตรกันแต่ถ้าออกไปแล้วทำลายพรรคก็ต้องเคลียร์กันในสนามเลือกตั้งเพราะการเมืองอยู่พรรคไหนเดี๋ยวก็ต้องเจอกันอยู่ดีต่อกันที่เรือหลวงกระบุรีออกค้นหา30กำลังพลที่สูญหายวันที่2ครอบคลุมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดชุมพรตอนบนย้ำตอนนี้ยังไม่พบผู้เสียชีวิตนาวาโทไกรพิษกรวีประภาวิทย์ผู้บังคับการเรือหลวงกระบุรีเปิดเผยก่อนที่จะนำเรือหลวงกระบุรีออกปฏิบัติภารกิจค้นหาผู้สูญหาย30นายค่ะว่าเมื่อช่วงเช้าได้ส่งเจ้าหน้าที่ตรวจดูสภาพเรือและใบจักรรวมถึงหางเสือหลังจากเมื่อวานนี้มีน้ำเข้าไปในอุปกรณ์บางอย่างโดยยืนยันว่าเรือหลวงกระบุรีไม่มีปัญหาในการปฏิบัติภารกิจอย่างแน่นอนซึ่งวันนี้พื้นที่ค้นหาจะครอบคลุมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดชุมพรตอนบนส่วนอุปสรรคสำคัญก็ยังคงเป็นเรื่องของคลื่นลมค่ะแต่จากการประเมินคลื่นลมในวันนี้กับ2วันที่ผ่านมาถือว่าเบาบางลงไปแล้วก็ทำให้ยังคงมีความหวังที่จะเจอผู้สูญหายเพราะตามสถิติสามารถลอยคอในน้ำได้72ชั่วโมงหรือ3วันเพราะจากการประเมินน้ำตอนนี้เป็นน้ำอุ่นค่ะไม่ได้เย็นมากแต่ถ้ายังคงมีแรงและมีสติก็ยังสามารถอยู่ได้แต่เมื่อถามว่ามีโอกาสอยู่ได้มากกว่า3วันหรือไม่เรื่องนี้ไม่สามารถตอบได้ ส่วนบรรยากาศที่ศูนย์ประสานงานความช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็มีญาติและครอบครัวของกำลังพลผู้ประสบภัยเรือหลวงสุโขทัยมารอติดตามข่าวโดยผู้บังคับบัญชาของลูกเรือเองก็มาพูดคุยกับญาติเพื่อให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นและก็อธิบายเกี่ยวกับแผนการค้นหายืนยันกับทางญาติว่าจะไม่มีการปกปิดข้อมูลอย่างแน่นอนด้านพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่1ก็เดินทางลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าและประชุมเพื่อกำหนดแผนการค้นหากำลังพลที่สูญหายทั้งกำลังพลเรือและอากาศยานไร้คนขับในการค้นหารวมถึงผู้บังคับหน่วยที่เกี่ยวข้องจัดระเบียบระบบการดูแลแยกผู้ประสบภัยและเตรียมการรักษาพยาบาลผู้ประสบภัยเพิ่มเติมด้วย สำหรับลูกเรือทั้งหมด105นายค่ะช่วยเหลือไว้ได้แล้วตอนนี้75นายในจำนวนนี้อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางสะพาน8นายส่งกลับมารักษาตัวที่โรงพยาบาลสิริกิติ์6นายส่งกลับสัตหีบ54นายและอยู่ระหว่างการค้นหา30นายยังไม่มีรายงานของผู้เสียชีวิตค่ะเจ้าหน้าที่บุกจับประสบโชครองหัวหน้าพรรคจ้างฆ่านายกอบต.บางสมบูรณ์ค่ะคุมตัวสอบเข้มที่กองปราบปรามพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการกองปราบปรามสั่งการพันตำรวจเอกบุญลือพดุงถิ่นผู้กำกับการ2กองบังคับการกองปราบปรามนำเจ้าหน้าที่บุกเข้าจับกุมตัวนายประสบโชคนิ่มเรืองค่ะรองหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยซึ่งเป็นอดีตนายกอบต.บางสมบูรณ์ตามหมายจับของศาลอาญาในข้อหาจ้างวานฆ่าและให้การช่วยเหลือผู้กระทำผิดหลบหนีการจับกุมโดยไปจับกุมตัวได้ที่โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทราศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะ สืบเนื่องจากได้มีคนร้ายค่ะไปประกบยิงรถของผู้ช่วยศาสตราจารย์ยานากรโทประยูนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางสมบูรณ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกเหตุการณ์นี้ทำให้นายวัชรานุชแดงคนขับรถซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่ปรึกษานายกอบต.และนายสมชายม่วงกาดตำแหน่งรองนายกอบต.บางสมบูรณ์ที่นั่งเบาะหลังเสียชีวิตค่ะส่วนนายกอบต.ได้รับบาดเจ็บถูกกระสุนเข้าที่แขนหัวไหล่และก็ขารวม4นัดและถากเข้าที่ท้ายทอย 6-7 นัดค่ะซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงกลางดึกของวันที่ 14 กุมภาพันธ์บนถนนปากท่อบางปรางหมู่ที่ 2 ช่วงโค้งไตยศตำบลศรีจุฬาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ติดตามจับกุมตัวกลุ่มคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุได้ก่อนจะขยายผลสืบสวนสอบสวนจนทราบว่านายประสบโชคผู้ต้องหารายนี้ค่ะเป็นผู้จ้างวานหรือคนบงการอยู่เบื้องหลังจึงรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับและนำมาสู่การจับกุมในครั้งนี้ค่ะซึ่งตอนนี้ตัวนายประสบโชคนั้นก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายที่กองบังคับการกองปราบปรามค่ะปิดท้ายกันที่อัยการสูงสุดพร้อมผบตร.ค่ะประชุมนัดแรกหลังอัยการสูงสุดรับคดีตู้ห่าวเป็นคดีสำคัญนางสาวนารีตันทเสถียรอัยการสูงสุดที่ปรึกษาคณะทำงานร่วมกับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประชุมครั้งแรกหลังจากอัยการสูงสุดแถลงรับคดีสำคัญและได้ตั้งคณะทำงานกำกับสอบสวนและดำเนินคดีสำคัญกับนายชัยณัฐกรชายานันท์หรือตู้ห่าวกับพวกโดยแต่งตั้งนายสมเกียรติคุณวัฒนานนท์รองอัยการสูงสุดเป็นหัวหน้าคณะทำงานร่วมกับคณะทำงานคนอื่นๆรวม9คนสำหรับการประชุมครั้งนี้สืบเนื่องจากพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้มีหนังสือมาถึงสำนักงานอัยการสูงสุดว่าคดีดังกล่าวนั้นเข้าเงื่อนไขความผิดตามกฎหมายที่ได้กระทำนอกราชอาณาจักรไทยตามมาตรา 20 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาโดยหลังการประชุมนานกว่า1ชั่วโมงค่ะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์เดินทางกลับในทันทีหลังเสร็จสิ้นการประชุมโดยเปิดเผยกับสื่อสั้นๆว่าวันนี้เป็นการประชุมครั้งแรกหลังรับเป็นคดีนอกราชอาณาจักรโดยมีนางสาวนารีเป็นที่ปรึกษาเพื่อวางกรอบแนวทางและจะให้โฆษกอัยการสูงสุดเป็นผู้แถลงความคืบหน้าแต่เพียงผู้เดียวเพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันและเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานแต่เบื้องต้นยืนยันนะคะว่าการประชุมครั้งนี้มีความคืบหน้ามากพอสมควร ด้านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็กล่าวค่ะว่าขณะนี้ DSI ได้ออกหมายเรียกนางสาวพัชรินทร์คนใกล้ชิดตู้ห่าวและนิติบุคคลอีก 21 บริษัทจำนวน 10 คนมาสอบปากคำในฐานะพยานก่อนจะรวบรวมพยานหลักฐานพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาในคดีฟอกเงินภายใน 30 วัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News